เห็นแล้วอึ้งวันนี้จะพาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดอย่างหนึ่งของชาวพุทธค่ะ ซึ่งบางองค์ต้องดันด้นไปตามหาถึงในป่า บางองค์ก็ต้องขึ้นไปบนภูเขาสูง อยากรู้ตามมาเลยค่ะ เอ๊ะแต่ทำไมเหมือนมาอยู่ในปราสาทขอมได้ล่ะคะเนี่ย สำหรับบริเวณนี้นะคะเป็นการจำลองศิลปะเขมรค่ะ แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ห้ามพลาดนะคะสำหรับการมาชมที่นี่ตรงอันนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับองค์นี้ครับคือพระนารายณ์ปางเปิดโลกครับซึ่ง
องค์นี้ใช่ไหมคะ
ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแล้วก็เป็นการรวมของ เทพหลายๆองค์นะครับในเรื่องที่แบบว่า ในช่วยในแทบจะทุกด้านเลย
ทะลุห้องศิลปะเขมรออกมาก็จะเจอพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ และนี่แหละค่ะ พระบรมสารีริกธาตุหายากกว่า 100 องค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราตั้งใจมากราบไหว้กันวันนี้ ซึ่งก็จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันออกไป อย่างพระสมองก็มีลักษณะเป็นแก้วใสๆ7สี หรือข้อพระกระดูกองค์นี้ ซึ่งเดิมประดิษฐานอยู่ในป่าลึกของอินเดีย ก็จะมีลักษณะกลมใหญ่กว่าองค์อื่นๆ
พี่คะเห็นบอกว่าองค์นี้หายากมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับ องค์นี้ก็คือเป็นในส่วนของข้อกระดูกของพระพุทธเจ้าครับก็ เรากว่าจะได้มาก็ ยากลำบากเหมือนกันครับ
ยากยังไงบ้างคะพี่
ครับก็แน่นอนครับต้องเข้าไปคือเนื่องจากว่าวัดจะอยู่ในป่าในอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างที่อินเดียด้วยนะครับการเดินทางก็จะมีความยากลำบากแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบเดินทาง หลายวันหน่อยนะครับกว่าจะเข้าไปมาแล้วก็อัญเชิญออกมาได้นี่ครับก็ เรียกได้ว่าก็ ใช้เวลาอยู่พอสมควรกัน
แต่คือกว่าจะเดินทางไปถึงว่ายากแล้วกว่าจะขออัญเชิญมาได้ยากกว่าถูกไหมคะ
ครับ ด้วยครับก็คือต้องแสดงถึงออกถึงความจริงใจนะครับของในการที่เราได้ไปอัญเชิญมาว่าเราจะนำมาจัดแสดงด้วยวัตถุประสงค์อะไรนะ
พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่เราเห็นจึงต้องไปอัญเชิญมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลก ทั้งทิเบต อินเดียศรีลังกา เนปาล พม่า สิงคโปร์ หรือภาคต่างๆของไทยเอง ให้คนไทยได้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
โดยหลักของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็เราจะแบ่งเอาแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยจะเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับอย่างในส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของที่ได้จากการถวายพระเพลิงนะครับของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนที่2เนี่ยเป็นส่วนที่เพิ่มจากการถวายพระเพลิงนะครับส่วนที่3นี่จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาก็คือว่าเราจะพบได้ก็คืออย่างเช่นใน ตามเจดีย์ เป็นปกติเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุนะครับโดยปกติทั่วๆไปแล้วก็หรือไม่ก็ สำหรับผู้ที่มีการ รักษาศีลปฏิบัติธรรมนะครับที่มีการสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีพระธาตุเสด็จมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการใช้วิจารณญาณส่วนบุคคล
ที่นี่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาอื่นๆด้วย อย่างพระพิฆเนศปาง 51 ตา ที่อัญเชิญมาจากรัฐเชนไดของประเทศอินเดีย เจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้าของจีน ซึ่งในอนาคตนะคะก็จะมีการนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์พุทธธรรมพระบรมสารีริกธาตุที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ